สุดน่ารัก เกรทวรินทรอวดโฉมลูกชายคนใหม่มาไกลจากเชียงคาน สุดน่ารัก เกรทวรินทรอวดโฉมลูกชายคนใหม่มาไกลจากเชียงคาน เป็นอีกหนึ่งหนุ่มนักแสดงทาสแมวที่รักเล่นดูน้องแมวมากๆ สำหรับหนุ่มเกรทวรินทรที่ก่อนหน้านี้รับเลี้ยงน้องไข่ตุน ล่าสุดก็รับน้องแมวตัวน้อยน่ารักน่าเอ็นดูอีกหนึ่งตัวมาเลี้ยงเป็นน้องชายไข่ตุน และตั้งชื่อว่าน้องพอล โดยหนุ่มเกรทวรินทรได้โพสต์ภาพคู่น้องพอลพร้อมกับเล่าที่มาที่ไปของน้องพอลว่า เฮ้ทุกคนผมชื่อพอลครับ น้องมาไกลจากเชียงคานเลยฮะ ไปถ่ายละครมา แล้วน้องทีมงานเจอเจ้าพอลอยู่ในซุ้มสังกะสีร้องไม่หยุด เลยเอาแมวเลียหลอกล่อออกมาผอมแห้งมาก ขาเปลี้ย แววตาอ้อนวอน ได้กินอาหารมื้อแรกน้ำตาไหลเลย น้องทีมงานสะกิดให้เราไปดู วันรุ่งขึ้นก็ได้ไปเจอตัวจริง ในใจคิดไว้ว่า ถ้าน้องมีเพื่อนอยู่มีสังคมแมวก็จะไม่ยุ่งเลย ได้คุยกับลุงใจดีที่คอยให้อาหาร เขาบอกว่าแม่หายไปแล้ว คอกเดียวกันมีคนเอาไปเลี้ยงตัวหนึ่ง โดนหมากัดตายไปตัวหนึ่ง เราก็เลยขอลุงมาดูแลต่อ ให้ไข่ตุ๋นมีน้องชาย แบบคิดเองเออเองไม่ต้องถามตุน น้องชื่อพอล เพราะตัวละครที่เราเล่นชื่อพอล แฮชแท็กโลกหมุนรอบเธอ แฮชแท็กน้องพอล แฮชแท็กแมวเชียงคาน แฮชแท็กแมวเดินทางไกล แฮชแท็ก ยี่สิบสอง ศูนย์ห้า สองศูนย์สองสาม